นายสันติ พร้อมพันธ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการจัดระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐที่จะจัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ในวันที่ 30 มกราคม 66 ว่าเรื่องการระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งพรรคพลังประชารัฐได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆที่มีผู้แสดงเจตจำนงซื้อโต๊ะร่วมกิจกรรมครั้งนี้ประมาณ 170 โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนายสันติกล่าวต่อว่าอีกนัยยะหนึ่งการสนับสนุนในครั้งนี้ความหมายอย่างน้อยที่สุดก็จะมีพี่น้องประชาชนและนักลงทุนหลายส่วนให้การสนับสนุนถึง 1,700 คนขึ้นไปก็ต้องถือว่าพรรคเป็นที่ชื่นชมและเป็นความมั่นใจของนักเศรษฐกิจนักลงทุนนักวิชาการตลอดจนพี่น้องประชาชนที่พร้อมให้การสนับสนุนในการทำงานของพรรค พรรคพลังประชารัฐก็จะนำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติอย่างเช่นนโยบายแรกที่ได้ประกาศออกไปนั้นพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ผลักดันนโยบายเพิ่มเงินในบัตรประชารัฐ700 บาทต่อเดือนซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างมากนอกเหนือนี้เรายังมีนโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตความเท่าเทียมของสตรีการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของเยาวชนซึ่งเราจะต้องพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของลูกหลานเราให้ตามนวัตกรรมโลกให้ทันนายสันติกล่าวต่อว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐได้บุคลากรที่มีคุณภาพและความสามารถเข้ามาร่วมทำงานอย่างเช่นนายอุตตมะ สาวนายนนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาก็ยิ่งทำให้พรรคแข็งแกร่งซึ่งนอกจากท่านที่กล่าวมาข้างต้นแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่กำลังเรียงคิวเข้ามาร่วมงานกับพรรคเราเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นที่พึ่งและความหวังของประชาชนและสุดท้ายขอเป็นตัวแทนพรรคพลังประชารัฐกราบขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาสนับสนุนเราให้ขับเคลื่อนงานต่อไป